ครับสวัสดีครับผม Yai Muangsuphan เป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ วันนี้ผมจะมาทำคลิปฮุกซ้ายต่อจากคลิปที่แล้ว ช่วงที่เรา คลิปที่แล้วเราเราเราเดินเราก้าวเดิน หนึ่งสองแล้วตบ หนึ่งสองแล้วตบหนึ่งสองแล้วใช้ตบเอา หนึ่งสองแล้วเราใช้ตบเอา วันนี้ วันนี้พอเราเริ่มเริ่มชำนาญแล้วหนึ่งสองเราตบชำนาญแล้วหนึ่งสองเราตบชำนาญแล้วทีนี้เราก็ มายืนหนึ่งสองฮุก ฮุกใช้อย่างนี้เข้าได้อย่างนี้ได้ แต่อย่างนี้ อย่างนี้โดนมันจะโดนหัวนิ้วโป้งมือ จะโดนหัวนิ้วโป้งมือทำให้บางครั้งถ้าเราฮุกไม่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 นั่นจริงจะโดนหัวนิ้วโป้งมือทำให้นิ้วเจ็บแต่ถ้าอย่างนี้ เราฮุกแบบเมืองนอกฮุกแบบพวกฝรั่งเขาฮุกหนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุกฮุกแบบนี้หนึ่งสองฮุกแล้วก็เรามากลับเหลี่ยมดู เหลี่ยมดูยืนในรูปมวยเราสวยวางขาให้ถึงจังหวะ หนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุกหนึ่งสองฮุกแล้วก็อย่างนี้ดูเหลี่ยมดูไหลเรา หนึ่งสองฮุกหนึ่งสองฮุกแล้วเราก็กลับกลับมาดูโยกยืนได้เหลี่ยมยืนให้รูปมวยสวยงาม ยืนให้สวยดูมือดูเหลี่ยมหนึ่งสองฮุกเราอย่าฮุกเข้าอย่างนี้ หนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุกปลายเท้า เราจะบิดนิดหน่อย อย่าบิดมากถ้าบิดมากทำให้เราแกว่ง เราบิดนิดหน่อยพอหนึ่งสองฮุกหนึ่งสองฮุกบิดนิดหน่อยพอหนึ่งสองฮุกบิดนิดนิดหนึ่งสองดูต่อยหมัดหลังหนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุก เรายืนให้ดีจังหวะให้ได้ก้าวต่อยให้ได้จังหวะหนึ่งสองฮุกดูปลายหมัด ฮุก มือนี้อยู่นี้ ดูปลายเท้าใช้หัวเข่านิดหน่อยหนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุก หนึ่งสองฮุก เวลาเราต่อยหมัดหลัง ขาหลังต้อง ให้ได้จังหวะ ถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปบิด เราเราเราอยู่อย่างนี้แล้วปุ๊บนิดเดียว บิดแต่สะโพก มันจะได้จังหวะพอดี ครับขอบคุณครับชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ